ลาลิก้าครูขอบใจเธอมากนะที่ทำให้โรงเรียนเราชนะได้นะสุดยอดไปเลยเลย
ลาลิก้าลูกเฮ้ยเดี๋ยวครูพาไปแข่งคณิตศาสตร์โอลิมปิกอีกนะลูกเนาะ
วันนี้อยากกินอะไรเดี๋ยวครูพาไปกินในฐานะที่เธอชนะเบตอง
ซูชิโร่ครับ
ซูชิโร่ใช่ไหมโอ้ได้
เดี๋ยวครูพาไปกินโอมากาเสะเลยลูก
ครูวิเชียรอะไรเนี่ยนี่เด็กผมนะ
สมเกียรติลาลิก้าเขาก็แข่งคณิตศาสตร์กับผมเหมือนกันนะครับเดี๋ยวไปกับครูนุกเนาะ
ไม่ไปกับครูดีกว่า
ผมคุยกับเด็กของผมอยู่นะ
ผมก็คุยกับเด็กของผมอยู่นะ
เทอมหน้าน้องลาลิก้าต้องไปแข่งกับผมไม่ใช่ไปแข่งกับคุณ
คุณจะเอาอะไรนักหนากับวิชาการนะฮะ
ศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งหน้าเขาได้เป็นต้องเป็นตัวแทนโรงเรียนเรา
เขาเรียนมาจากผมทั้งนั้นน่ะ
เขาก็เรียนจากผมเหมือนกันลาลิก้าหลบไปที่ลูกเขาเรียนระดับท็อปเลยนะ
พละเขาก็
พละคุณก็ไปเอาของคนอื่นตาหน้าเดี๋ยวโรงเรียนจะมีชื่อเสียงเพราะเด็กคนนี้โดยผมเป็นคนที่ปรึกษา
เคมนะ
เคมอะไรไม่ใช่นี่เพราะว่าผมมาพร่ำสอนเข้ามาม.1 นี่เขา
ผมเลี้ยงเขามาตั้งแต่ป.1 ที่ผมให้เขาทำเงี้ย
คุณไปพาเขาไปบิดรถนะสิ
ข้อมือเบตองตั้งแต่ป.1
คุณนะไม่ได้เรื่อง
คุณไม่ได้เรื่อง
เด็กคนนี้ต้องอยู่กับผมเท่านั้น
คุณเอาไง
เอ้าครูจะเอายังไงครูต้อง
คุณจะเอาไงล่ะบอกให้นาฬิกาเด็กผมคุณอย่ามาเคมนะ
เด็ก เด็กมันมีฝีมือได้เพราะตัวมันเองแต่ว่าผมเป็นที่ปรึกษาให้มัน เกาะสะท้อนกับปิง เรียบร้อย
นี่พวกคุณทะเลาะกันเหรอครับ
ผมคุยกันอยู่ครับ
ไอ้เรื่องที่เบิกงบอะไรกันผมไม่ให้แล้วนะถ้าทะเลาะกันอย่างนี้เนี่ย
ไม่ได้ทะเลาะกันเลยครับ
แล้วเมื่อกี้รายการได้รางวัลมาใช่ไหม
ครับได้รางวัลมา
ใส่ชื่อผมไปด้วย